สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องบ่าวบาสสตูดิโอนะครับ สำหรับคนที่ฮักบ่าวบาสสตูดิโอ หรือว่าติดตามบ่าวบาสสตูดิโออยู่ กะให้กดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามนำแหน่เด้อครับ ฝากช่องน้อยๆของเฮา พอดีเป็นน้องใหม่ครับ ว่าแต่หัดเฮ็ดยูทูบครับ มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้ก็สิมาสอนเป่าแคนเบื้องต้นนะครับ แบบหัดแคนนะครับ โดยการใช้ลมนะครับ ลมแคนนี่ แบบฝึกหัดของผมที่มาสอนมื้อนี้ก็มีลม 1 2 3 4 นะครับ ลม 1 2 ครับ หรือว่าลม 2 4 นะครับ ลมที่ 3 ก็คือ 2 3 4 หรือว่า 1 2 3 นะครับ ครับ มีสามลมนะครับ ที่ผมสิมาสอนมื้อนี้ครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับ พี่น้อง ผู้ทางบ้านกะถ่าฟังแล้ว โอ้ย นี่ครับ แคนครับ แคนคีย์เอนะครับ แคน ให้เบิ่งครับ แคน โอ้ แคนกะฮ้างนี่ครับ เอาเลยครับ เอาเลยนะครับ ลมแรกนะครับ เริ่มขั้นแรกนะครับ ลม 1 2 3 4 นะครับ ครับ อันนี้คือลม 1 2 3 4 นะครับ ต่อไปสิเป็นลม 1 2 หรือว่าลม 2 4 นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ก็สิเป็นลม 1 2 3 หรือว่า 2 3 4 นะครับ ครับผม สำหรับการใช้ลมแคนของเฮาที่สอนไปมื้อนี้ก็มีอยู่สามลมนะครับ สำหรับ EP แรกของเฮานะครับ รอติดตามชม EP 2 ในตอนต่อไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ